สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆวันนี้ช่วงบ่ายๆมีเบนซ์ E220 นะครับ เข้ามาใช้บริการ วันนี้มาด้วยอาการเวลาเลี้ยวมีเสียงดังนะ เวลาเลี้ยวพวงมาลัยหมุนพวงมาลัยเสียงดังตามพวงมาลัยนะครับ เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตตามพวงมาลัยนะครับ เช็คออกมาแล้วก็คือ ลูกหมากปีกนกนะครับ ลูกหมากปีกนกตัวติดดุมแล้วก็ลูกหมากปีกนก ตัวที่เป็นอลูมิเนียมนะครับลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกตัวเป็นอลูมิเนียมซ่อมได้นะครับซ่อมได้อยู่นะ สำหรับตัวที่เป็นลูกหมากทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับทำได้ครับ ซ่อมได้ ตอนนี้กำลังถอดอยู่นะครับเกือบจะเสร็จแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องนัดลูกหมากยนต์หรือ นัดยนตกิจอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ การถอดลูกหมากของเบนซ์คันนี้นะฮะ เบนซ์ E20 CDI เบนซ์ดีเซล E220 วันนี้มาด้วยอาการ เวลาหมุนพวงมาลัยมีอาการเสียงดังนะครับ เสียงดังมาก วดอาดวดอาดตามพวงมาลัยนะครับ สาเหตุเดี๋ยวเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ที่แน่ๆก็คือน่าจะเป็นที่ลูกหมากนะครับ ลูกหมากปีกนก เบนซ์รุ่นนี้ลูกหมากปีกนกเป็น ตัวติดปีกนกเลยนะครับถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทั้งปีกนะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนทั้งปีก ก็คือตัวนี้นะ นี่คือเปลี่ยนทั้งปีกนะ ตัวนี้อันนี้ลูกหมากปีกนกล่างนะ อันนี้เป็นลูกหมากกันโคงนะ <laughs> ลูกหมากกันโคงจะติดปีกนะ อันนี้ลูกหมากปีกนก ล่างติดดุมนะ อันนี้ตัวลูกหมาก ปีกนกบน ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม เวลาทำค่อนข้างจะ ทำยากพอสมควรต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ สำหรับ ตัวปีกนกตัวนี้นะฮะทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวจะเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่า สาเหตุมันจะมาจากตัวไหนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆก็น่าจะเป็น ที่ลูกหมากปีกนกเกือบหมดทุกตัวนะฮะเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับ ได้บทสรุปแล้วนะครับสำหรับการเช็คช่วงล่างของ เบนซ์ E220 ลูกหมากปีกนกล่างนะครับกับลูกหมากปีกนกตัวติด คอม้านะฮะ รุ่นนี้ลูกหมากปีกนกจะมี2ตัวนะฮะ ลูกหมากปีกนกตัวหนึ่งจะเป็นอลูมิเนียมลูกหมากปีกนกหนึ่งตัวหนึ่งจะเป็นติดดุมนะติดคอม้านะครับ ติดคอม้าก็คือตัวนี้นะ สรุปแล้วเปลี่ยนตัวนี้ นะครับซ่อมลูกหมากตัวติด ดุมตัวนี้แล้วก็ตัวอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ลูกหมากแหลกนะครับ ลูกหมากแหลกก็หลวมนะ มีอาการคอนอย่างแรงนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ลูกหมากแหลก2ลูกหมากปีกนก4ตัวนะครับ โอเค ได้บทสรุปแล้ว เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวถอดสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอลูมิเนียมจะค่อนข้างจะซ่อมยากนะครับต้องคอยระวัง ซ่อมยากเพราะว่า มันเป็นอลูมิเนียมถ้าเกิดอาการพลาดนะครับ เพราะเนื้อมันอ่อน ถ้าเกิดอาการพลาดมันจะออกเชื่อมไม่ได้นะ ต้อง ผู้มีประสบการณ์ พอสมควรนะครับถึงจะทำได้นะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวถอดออกมาแล้วค่อยมาดูกันนะครับ สำหรับเบนซ์ E220 คันนี้นะออกมาครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับลูกหมาก ทุกตัวนะฮะ นี่คือลูกหมากปีกนก ตัวที่เป็นอลูมิเนียมนะครับลูกหมากปีกนกล่าง2ตัวนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ออกยากมากนะครับ เมื่อกี้ต้องช่วยกัน3คนนะ เพราะว่ามันติดดุม แล้วเวลาตอกไม่มีจังหวะตอกนะ ตอนนี้เวลาออกต้องใช้เครื่องอัดออกนะ เวลาอัดต้องใช้เครื่องอัดออกนะครับ ลูกหมากกันชักยังใหม่อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะ ลูกหมากแหลกเสียนะฮะคอน ลูกหมากแหลก2ตัว ลูกหมากปีกนกตัวนี้2ตัวนะฮะ แล้วก็ลูกหมากปีกนกตัวติดคอมานี่ก็2ตัวนะ คันชักใช้ได้ ทีนี้ก็จะมี ลูกหมากกันโคลงตัวหนึ่งนะฮะที่ต้องเช็คดู ว่าจะเสียไหมนะฮะ เดี๋ยวยิงหัวน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เช็คดูนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นบทสรุปได้ว่า มีตัวไหนบ้างนะ โอเคครับ มาไม่เหมือนใคร ดูพลาสติกอุ้ยร้อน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  <laughs> ดูพลาสติกตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะจะบอกให้ พลาสติก เปิดก็เปิดด้านหน้านะครับ เวลาคลึงเปิด
ว่า
ด้านหน้านะครับ บ่าตัวนี้
กึ่งต้องกึ่งตัวนี้ลงนะ
บ่าตัวนี้ก็ไม่เหมือนใคร ต้องคลึงบ่าในลงด้วยนะ แปลกนะครับแปลกแปลกแปลก อย่าคิดว่าทำง่ายนะ ของเบนซ์ก็จริงแต่อย่าคิดว่าทำง่ายนะครับ ตัวเมื่อกี้คือตัว เมื่อกี้คือตัวนี้นะ <coughs> ตัวติดนี่นะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ ส่วนนี้ขัดออกมาเสร็จแล้วนะ สรุปปัจจุบันทันด่วนนะครับ ตัวอลูมิเนียมทำออกมาเสร็จแล้วนะครับ เหลือใส่ยางกันฝุ่นนะ เหลือใส่ยางกันฝุ่น ทำสีนะครับ ลูกหมากแหลกก็เสร็จแล้ว ลูกหมากคันชักไม่ได้ทำนะครับลูกหมากคันชัก ใช้ได้อยู่นะครับยังใหม่ๆอยู่ ก็มีลูกหมากปีกนกที่ทำนะครับ โอเคนี่คือขั้นตอนการผลิตนะครับ การประกอบ เดี๋ยวสักครู่ก่อน ประกอบเสร็จแล้วทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับตอนถอดออกมาแล้วนะครับถอดออกมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับถอดทั้งคอม้าแล้ว เวลาถอดปีกนกตัวติดดุมค่อนข้างจะถอดเยอะนะครับ ถอดออกมาเหลือแต่ เบรกนะครับ <laughs> ต้องถอดแยกมาอย่างนี้เลยนะครับ ลูกหมากแหลกนะครับถอดออกมาจากตรงนี้นะ ลูกหมากปีกนก ล่างติดคอม้านะครับ นี่คือถอดออกมาแล้ว ปีกนกบน ดีๆอยู่เลยนะ มาดูด้านขวานะครับ มาดูด้านขวาเนี่ย ลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่รถเบนซ์ส่วนมากจะเป็นลูกหมากปีกนกบนล่างนะครับจะมีลูกหมากปีกนกบน แล้วก็ลูกหมากปีกนกล่างลูกหมากปีกนกล่างจะ2ตัวด้วยซ้ำไปนะครับส่วนใหญ่นะ ทำมาค่อนข้างดีนะ รถเบนซ์เนี่ยมันถึงนิ่มครับ ดูเหล็กกันโคลงแล้วกันนะ <laughs> เหล็กกันโคลงเท่าแขนเลยนะ แน่นมากนะครับตัวนี้ หนึบเวลาลงหลุมลงอะไรเข้าโค้งเข้าอะไรนะครับตัวนี้จะช่วยให้หนึบนะ ตัวลุ่มตัวเหล็กกันโคลงตัวนี้นะจะทำให้หนึบนะ ทำมาไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าเทียบกับวอลโว่กับ BM ในคนละเรื่องเลยนะ ช่วงล่างคนละอย่างคนละเรื่องเลยนะ เบนซ์ดูมาตรฐานดูนิ่มดู แน่นกว่านะดูแน่นกว่านะครับ การทำช่วงล่างการประกอบช่วงล่างมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกหมากนะครับ ตัวกันโคลงตัวนี้ก็เป็นลูกหมากนะ แต่ไม่เสียนะเช็คดูแล้วไม่เสีย ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ ตัวนี้ใช้ดีเซล E220 CDI นะครับ ป้ายทะเบียนอุดรธานี เป็นรถลูกค้าประจำนี่แหละครับ เอามาทำหลายคันแล้วนะครับสำหรับของบริษัทนี้นะ ตั้งแต่ทำตั้งแต่จำได้น่าจะ เกือบ10 คันแล้วนะครับ จากบริษัทนี้ <laughs> เป็นรถของผู้บริหารนะครับ เป็นรถของเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทนะ ประมาณเกือบ10 คันแล้วนะครับ ทั้ง Hyundai S1 Toyota Alphard Benz นี่2 คัน แล้วก็ Toyota Lexus นะครับ รถกระบะรถตู้อีกหลายคันนะครับ ที่มาทำที่นี่นะ น่าจะเป็น10 คันแล้วล่ะครับ ข้างหลังเช็คดูแล้วไม่มีอะไรนะครับ ข้างหลังเช็คดูแล้วดีนะ สภาพดีเลยแหละนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ จริงๆรถรุ่นนี้ก็หลายปีแล้วนะ ตัวนี้น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดก็เกือบ20 ปีแล้วฮะรถรุ่นนี้10 กว่าปีแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลัง รออะไรอยู่นะครับ รอลูกหมากอยู่นะครับ ลูกหมากกำลังซ่อมอยู่นะครับ กำลังซ่อมกำลังทำ ที่นี่จะเป็นลูกหมาก บิวนะครับ บิวเป็นของใหม่นะ ใช้เสื้อตัวเดิมของมันนะครับ ใช้ตัวเดิมของมันซ่อม หรือบิวเป็นตัวใหม่นะ คุณภาพจะเหมือนของใหม่นะครับ ไม่ใช่อัดลูกหมากนะครับ คำว่าอัดลูกหมากกับซ่อมลูกหมากในคนละอย่างนะฮะ ลูกค้าบางทีลูกค้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนึกว่าเป็นอันเดียวกันไม่ใช่นะครับ คำว่าอัดลูกหมากคำว่าอัดลูกหมากก็คือ ถ้าจะถอดออกมามาอัดได้เฉยนะ อัดให้มันแน่นได้เฉยนะครับ แต่ที่นี่ซ่อมนะครับ ซ่อมก็คือบิวเป็นของใหม่ใช้เสื้อเดิมนะครับ มีรับประกัน6 เดือนนะครับ ทำได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มาดูเบนซ์ตัวนี้ก่อนนะ เบนซ์ตัวนี้ ปี 2005 E220 ปี 2005 ก็ปีนี้ 16 ปีนะฮะ อายุ 16 ปี ถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็กำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มตัวนะฮะแต่ถ้าเป็นรถก็เริ่มแก่แล้วนะฮะ <laughs> แต่ยังใช้ดีอยู่นะครับ รถเบนซ์ในช่วงล่างเขาทำมาค่อนข้างจะดีนะ แล้วรถส่วนมากรถ ในรูปแบบลักษณะนี้ จะเป็นรถของผู้บริหารนะครับ จะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะ วิ่งยัง นิ่มยังนิ่งอยู่นะครับถ้าเทียบกับรถปีต่อปีนะฮะ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ จะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นก็จะเป็นลักษณะรถลุยๆนะฮะ <laughs> ซื้อมาใช้งานลุย แต่ถ้าเป็นพวกรถเบนซ์รถยุโรปอะไรพวกนี้จะใช้น้อยนะครับใช้น้อยรถ10 กว่าปีนี่ยังไม่ช้ำหรอกครับยังไม่ช้ำยังไม่เก่ายังไม่อะไรนะครับอันนี้ช่วงล่างก็ยังดีอยู่ ตัวอื่นก็ยังดีอยู่นะครับก็มีเพียงลูกหมากนะครับลูกหมาก10 กว่าปีมันก็หมดอายุมันเป็นไปตามวัยมันนะเป็นไปตามวัย เพราะว่าอายุการใช้งานของลูกหมากจริงๆก็จะประมาณ 7-8 ปีนะ 7-8 ปีก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะฮะเริ่มจะซ่อมเริ่มจะอะไรแล้วนะ แต่รถเบนซ์รถยุโรปเนี่ยที่ใช้ได้นานเพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนมากจะเป็นรถผู้บริหารซะส่วนใหญ่นะ ก็เลยใช้งานไม่เยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับสำหรับลูกหมากตอนนี้ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับรอ ของทยอยออกมาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่ทำเสร็จแล้วเตรียมประกอบนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยออกมาแล้วนะครับสำหรับลูกหมาก ปีกนกและลูกหมากแหลกนะครับ เรียบร้อยออกมาแล้วนะครับหมดทุกตัวนะ ลูกหมากคันชักตัวนี้ไม่ได้ทำนะ ลูกหมากแหลกเรียบร้อย ลูกหมากปีกนก2ตัวเรียบร้อยนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับใหม่ด้วยสีนะ <laughs> โอเคแล้วก็มีลูกหมากปีกนกติดดุมตัวนี้นะ เมื่อกี้ต้องใช้แรงฟาดออกนะ ใช้แรงอัดออก อย่างแรงนะครับตัวนี้ เพราะตัวนี้มันติดคอม้าเวลาถอดต้องถอดทั้งคอม้าอย่างนี้นะ เสร็จสรรพเรียบร้อยออกมาแล้วตอนนี้เตรียมประกอบใส่รถนะครับ สวยงาม สวยงามสวยงาม นี่แหละครับทำได้ทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อขอให้เป็นตัวลูกหมากมานะฮะ บิวได้หมดนะครับ อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ แกนข้างในถอดออกมา มาขัดมาล้างปัดเงาดีๆนะครับเปลี่ยนบูทเปลี่ยนสปริงข้างในเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบใส่รถครับผม จะปีนหน่อยครับ อ๋อ น้องหนุ่มว่ามันปีน
เหยียบข้างในไปข้างใน นี่น่ะเดี๋ยวออกมาหลัง เก็บได้วะ แง่งเลยในห้องช่อง ไม่ช่อง
มือแย่เข้าไปในหูบ่งัดเข้าไปในยาง งัดมืองัดเข้าไปในยางบ่
เนี่ย
งัดเข้าไปในพลาสติก ตอนนี้กำลังประกอบ ส่วนของปีกนกล่างก่อนนะครับ ยกคอมาขึ้นจับน็อตไว้เนี่ย <laughs> เชือกน็อต ปล่อยได้เลยบ่เป็นหยังปล่อยเลย โอเคด้านล่างเรียบร้อย นี่ก็มาขันปีกนกบนนะครับ ปีกนกบนฝั่งซ้ายเรียบร้อย มาดูปีกนกบน ด้านขวา เรียบร้อยครับ โอเคในส่วนของปีกนกเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ จะมาประกอบลูกหมากแหลกนะครับ ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับทีนี้ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ลูกหมากปีกนกประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลูกหมากแหลกใส่แล้วนะ ลูกหมากแหลกใส่ไปแล้วนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านซ้าย เห็นอยู่ <laughs> โชว์ความงามเลยนะโอ้ยบรรยายอย่างดีหมดเนี่ย ทะเบียนประมูลมาเนี่ย ทะเบียนซื้อหลายปานไหน2200เนี่ย อ๋อ ทะเบียนนี้ก็ทะเบียนประมูลนะฮะ ทะเบียนประมูลมากช2200อุดรนะครับ ทะเบียนเป็นลายสกรีนอย่างนี้นะฮะเป็น ทะเบียนประมูลนะ ทะเบียนประมูล ต่างจังหวัด ตัวนี้ก็หลายตังค์อยู่นะครับ หลายตังค์อยู่2200คันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับมาประมาณบ่ายโมง ก็ประมาณ4 โมงเย็นก็เสร็จนะ ทำจริงๆก็ประมาณ4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะช่างช่วงบ่ายๆช่างว่างงานนะ <laughs> ช่างว่างงานช่วยกันลุมกันนะ ก็เลยไม่นานเท่าไหร่นะครับ ปกติก็ ตัวลูกหมากปีกนกทำยากนะครับปกติก็ประมาณ เกือบวันนะครับต้องจอดต้องมาเป็นวันนะ มาเช้าก็ได้เย็นๆนะครับ แต่นี้พอดีช่วงบ่ายๆมาช่างว่างงานนะ ช่างว่างงานก็เลย ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ช่วยกันทำรุมกันทำนะครับ ด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ รัดยางกันฝุ่นเสร็จแล้วใส่ล้อก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับด้านซ้าย เฉพาะฝาครอบนี่ก็ มาเป็นนัก40-50 โลดิ
อันนี้ยังดีของอัน รุ่นนึงยังหนัก
เมื่อนั้นของขั้นไหนอยู่เนี่ยขั้นหนักๆเนาะ
แกเต้าเหลือก็นั่น
เอาเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับใส่ฝาครอบตัวนี้เสร็จสับเรียบร้อยยึดก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับใส่ล้อ ลงพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งล้อตั้งศูนย์ตั้งพวงมาลัยนะครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว กำลังโยกตั้งศูนย์นะครับ โยกตั้งศูนย์ตั้งล้อ โยกให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราตั้งศูนย์อีกทีหนึ่งตั้งล้อใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วัดล้อ มาถ่ายปิดคลิปกันหลังบ้านเงียบๆนะครับ สำหรับคลิป นี้นะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเบนซ์ E220 นะครับ ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยเรียบร้อย จบงานเรียบร้อยส่งงานเรียบร้อยครับ นิ่งกริบนะฮะไม่มีเสียงดังแล้วนะฮะ ส่งงานเรียบร้อยครับ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆจากณัฐยนตกิจอุดรธานี หรือณัฐลูกหมากยนต์นะครับช่อง YouTube ขอบพระคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ